สร้างการ์ตูน Minecraft โดย KRK Animation ให้เสียงภาษาไทยโดย KRK Channel และพี่ขวัญ KNKC จะเป็นไปได้ไหมนะความฝันของเรา ที่จะเป็นนักสร้างการ์ตูน Minecraft ยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ คงเป็นไปไม่ได้แน่นอน
ก็ทำไปเรื่อยๆอย่าท้อไงน้องแชมป์
มันก็ใช่นะครับ แต่บางทีผมก็ต้องการกำลังใจจากคนดูอะครับ
เราคิดว่าตัวเองทำดีหรือยังล่ะ
ไม่รู้สิครับ ผมยังคิดว่าตัวเองยังอ่อนหัดอยู่เลยอะ
ถ้ารู้แบบนั้นแล้วอ่ะ ก็ต้องสู้ๆนะ ความฝันของน้องแชมป์ก็จะเป็นจริง
เอ๊ะเสียงคุ้นๆนะเนี่ย เฮ้ย พี่ขวัญมายังไงครับ
ก็เดินมาไง พี่คงไม่บินมาหรอก อ้าว น้องแชมป์เป็นอะไร เฮ้ย อ่อนหัดจัง
ก็ขอขอบคุณพี่ขวัญ KNKC มากเลยนะครับ ที่เสียสละเวลามาพากย์การ์ตูนให้ผมนะครับ ถ้าคุณดูวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ skin เท่ไหม